สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็จวนใกล้เข้ามาแล้วนะครับฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนะครับเพื่อหาตัวแทนในแต่ละกลุ่มไปฟาดแข้งร่วมกับ 18 ทีมที่ AFC ให้เข้ารอบไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ในตารางการแข่งขันก็ดีแล้วก็การแข่งขันก็ดีจะเป็นเช่นไรนะครับจะเริ่มเนี่ยฮะ25 มีนาคม 2025 เนี่ยฮะเดือนนี้แหละฮะ ก็ จะเริ่มระเบิดแข้งขึ้น ในทุกกลุ่มแล้วเรามาดูในแต่ละสายก่อนนะครับว่า มีทีมชาติอะไรบ้างนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับเรามาดูกลุ่ม A นะครับกลุ่ม A ประกอบด้วยติมอร์เลสเต้นะครับ อันดับที่196ของโลกนะครับ ร่วมกับทาจิกิสถาน104ของโลก ฟิลิปปินส์ก็อยู่กลุ่มนี้นะครับ ฟิลิปปินส์ก็อยู่กลุ่มนี้149ของโลกตามด้วยมาลดีฟนะครับ162ของโลกนะครับ ก็นี่คือไม่แน่ใจว่า AFC เขาจัด ranking ยังไงเอาทีมที่100ลำดับกว่าๆหรือ90ลำดับกว่าๆให้มาคัดเลือกกันนะครับเพื่อเอาแชมป์กลุ่มนะครับ เข้าไปรอบสุดท้ายเข้าไปในรอบ24ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งมี18ทีมเนี่ย เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปดูในไอ้นี่นะครับดูในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกนะครับ รอบที่3ที่มี18ทีมรอบสุดท้ายนะครับนั่นแหละเหล่านั้นแหละเข้าไปรอแล้ว กลุ่ม B นะครับเยเมนนะครับ158ของโลกนะครับ แล้วก็เลบานอนนะครับ112ของโลกบรูไน184ของโลกแล้วก็ภูฏาน182ของโลกนี่คือกลุ่ม B นะครับโอ้เสร็จเยเมนเลยงานนี้อุ้ยเลบานอนสิ เลบานอนในอดีตนะครับฟุตบอลเอเชียนคัพครั้งที่13แอดมินไปดูอยู่ฟาดแข่งกับทีมชาติไทยอยู่ราชมังคลาแมตช์นั้นอ่ะ จะโยงนะครับวรวุฒิศรีมะคะยิงเข้าไปนะครับชนะเลบานอนเป็น1-0เฮเลย ก็นี่คือกลุ่ม B นะครับกลุ่ม C นะครับประกอบด้วยบังกลาเทศ185ของโลกสิงคโปร์161ของโลก อินเดีย127และฮ่องกงนะครับ156ของโลกนะครับ กลุ่ม D ประกอบด้วยเติร์กเมนิสถาน143ของโลก ทีมชาติไทย97ของโลกแล้วก็จีนไทเป165ของโลกและศรีลังกา200ของโลกนะครับอันดับ FIFA Ranking นะครับทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่ม D นะครับว่ากันว่าเราก็จะเข้าไปหักกับ เติร์กเมนิสถานนะครับ เอาแชมป์กลุ่มนะครับเข้าไปเน้นย้ำเลย กลุ่ม E ประกอบด้วยซีเรียนะครับ 95 ของโลก ปากีสถาน 198 ของโลก พม่า 167 และอัฟกานิสถาน 155 ของโลกนะครับนี่คือกลุ่ม E ส่วนกลุ่ม F ประกอบด้วยเนปาล 175 ของโลก แล้วก็เวียดนาม 116 ของโลก มาเลเซีย 132 ของโลก และสปป.ลาว 186 ของโลกนะครับนี่คือทั้งหมดเนี่ย6กลุ่มนะครับ6กลุ่ม จะคัดเลือกเอาเฉพาะแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับ6ทีมเข้ารอบ 24 ทีมสุดท้ายหรือตาม 18 ทีมที่เข้ารอบไปก่อนหน้านี้แล้วที่ AFC ให้เข้ารอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ประกอบด้วยเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับที่เข้าไปแล้วครับที่คัดฟุตบอลโลกกันอยู่ณขณะนี้ครับผมเอาไปดูคลิปที่2ครับสไลด์ที่2นะครับว่าทีมชาติไทยมีโปรแกรมอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นด้วย 25 มีนาคมนี้จะเปิดราชมังคลานะครับพบกับใครบ้างนะตามมาครับตามมาครับมาดูตารางการแข่งขันนะครับฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับทีมชาติไทยเรานะครับจะพบกับใครบ้างครับทั้งหมดใน6นัดนะครับเย่าเยือนกันไปเย่าเยือนกันมานะครับเอาคะแนนที่1นะครับผมทีมชาติไทยแล้วครับเปิดสนามของกลุ่มด้วยพบกับศรีลังกานะครับทีมอันดับที่200ของโลกนะครับวันที่ 25 มีนาคมนะครับที่ราชมังคลานะครับเวลา 19.30 นะครับแอดมินยังไม่ได้ลงตารางไว้นะเพราะว่าทางผู้จัดการแข่งขันเขาใช้คำว่า TBD อยู่นะครับใกล้ๆก็คงอัปเดตลงไปแล้วฮะเดี๋ยวแอดมินเอามาใส่ให้ตอนนี้ว่ากันตามลำดับก่อน schedule ก่อนว่าเขาทำอย่างนี้กันนะทีมไทยฟัดกับศรีลังกาที่ราชมังคลาก่อนนะครับผมนี่คือนัดแรกของทีมชาติไทยนะครับ ในเดือนมีนาคมพอเดือนมิถุนายนนะครับวันที่10นะครับตรงกับวันอังคารนะครับแมตช์แรกก็ตรงกับวันอังคารเช่นกันแมตช์2ก็วันอังคารเช่นกันนะครับทีมชาติไทยเราไปเยือนเติร์กมินิสถานนะครับนี่คือนัดที่2นะครับไปเยือนเติร์กมินิสถานตามด้วยเดือนตุลาคมนะครับยาวเลยมาเยือนให้ไทเปมาเยือนบ้างนะครับให้ไต้หวันนะครับมาเยือนที่ราชมังคลาบ้างนะวันที่9นะตรงกับวันพฤหัสที่9ตุลาคมนะครับแล้วก็อีก7วันกว่าๆนะครับทีมชาติไทยก็ต้องไปเยือนไต้หวันคืนบ้างนะครับตรงกับวันอังคารที่14ตุลาคมนะครับผมทีนี้วันอังคารที่25พฤศจิกายนนะครับไทยเราก็ต้องไปเยือนศรีลังกาบ้างนะครับผมวันที่18พฤศจิกายนตรงกับวันอังคารนะครับข้ามไปอีก1เดือนกว่าๆนะครับนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยปีหน้านะครับวันที่31วันอังคารที่31มีนาคมนะครับ2026นะครับทีมชาติไทยจะเปิดมาดราชมังคลาปิดแมตช์ที่เติร์กมินิสถานนะครับที่ราชมังคลาเอาเติร์กมินิสถานมาเยือนนะครับเราก็จะได้รู้ว่าเราจะได้เป็นแชมป์เราคงได้เป็นแชมป์ตอนที่ ถ้าชนะ 3 แมตช์แรก และ 4 แมตช์แรกเนี่ยแมตช์ที่ 5 ที่ 6 ก็แบเบอร์แล้วฮะ ก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับผมอ่ะนี่คือตารางคร่าวๆนะครับ ที่สามารถติดตามรับชมได้ไม่ยากครับผมนี่คือตามตารางนี้เลยครับทีมชาติไทยเราณขณะนี้นะครับณขณะนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์อยู่นะครับ ก็ตามข่าวนะครับโค้ชอิชิอินะครับเฮดโค้ชของทีมชาติไทย ก็ออกมาแถลงข่าวจะแถลงการสดในน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับเพื่อ บอกถึงการเตรียมตัวนู่นนี่นั่นอาจจะประกาศรายชื่อมาแล้วเก็บแคมป์เก็บตัวนู่นนี่นั่นนะครับตามที่เรา รับทราบกันเดี๋ยวนำเสนอข่าวมาให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ